ตีด้วย
สูตรไปฉี่ผมไม่ดูนะผมปิดจอนะ
ไป
กูไม่ดูแชทครับ
มา สัตว์ โคเซ่ เยอะไปรอยคีน อันนี้หน้าวะเป๊ป น่าจะติดนะ น่าจะนะ
เอาจริงๆบวก4อะพี่มันไม่น่ายากอะพี่
กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มหลอดบวก4ถ้าผมจำไม่ผิดคือ 64%
กูมองว่ามันจะเสียไปว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาเอาไอ้เหี้ยนี้เข้ามาดีกว่าเนี่ย
เอาแม็กเนลเข้ามา เอาจริงเอาแดนเบิร์นเข้ามาเลยก็ได้นะพี่
เอามาทำไมอะ
ไหนก็ตีแล้วเราก็หวังให้มันติดเลยนะพี่
แดนเบิร์นแพงนะมึงดูดิ
แต่เอ็มมันแพง แล้วก็ผมไม่รู้ว่าตัวมันแพงไหม
เอาไงดีทุกคน เอาแดนเบิร์นก็มาให้แม่งจบๆไปเลยไหม แพงเนาะ
อืม
4พอมันลุ้นอะถ้ามันแตกมันก็คือแตกเว้ยมันไม่มีทางที่จะติดหรอกหรือภาพวะ เนี่ย4พอดีเลยเนี่ย ขอให้ติดเถอะ กูขอร้องแหละนะ ไอ้เหี้ยอะไรลืมเกิน เว็บกี่เปอร์เซ็นต์ 50 50ปะ
อันนี้ผมว่า50พี่
ไปฉี่แป๊บ ตีด้วย
สูตรไปฉี่ผมไม่ดูนะผมปิดจอนะ
ไป
กูไม่ดูแชทกูไม่ดูจากไกล กูไม่ดูกูเปิดจอดอทนั่งเล่นกูไม่ดู ติดปะ แชทติดปะ โอ้
โอเค
เย้ย โอ้
ติดบวก2
สวย
สุดยอด
เย้ย
บาข้าง บามากเมื่อกี้เนี้ย ขาวชั่วหวานเจี๊ยบ ต่อนี่ไงบวก3คืน3ให้กูไอสัตว์ คืน3กูมา บ้าจัดเนาะไอ้เหี้ยมันน่าจะติดนะเมื่อกี้นะ
มันควรติดอ่ะเฮ้
มันควรจริงๆมันควรติดมันควรติดไม่ควรแตกด้วย ได้รอบเดียวรอบเนี้ย ใส่นาบาไปเลย